มาดูบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ยามเย็น เหมือนฝนกำลังจะตกท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วนะครับ คนเยอะเลย คนเริ่มเยอะเลย เริ่มคึกคักแล้วนะครับ บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโม พอเริ่มจะเปิดไฟแล้วก็ดูมีความสวยงาม มีความสวยงามแล้วนะครับ คนเริ่มเยอะแล้ว ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเฮงๆปังๆรวยๆมีคลิป ยอดวิวทะลุ100 ล้าน เอาไม่เอา100 ล้านนะครับ เอาแค่1 ล้านก็พอละอย่าเอาถึง100 ล้านเลย ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับ สู้ๆครับ
เราไปคุยร้านซูชิอ่ะ
บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ฝนตกแน่นอน ฝนน่าจะตกแล้วนะครับ คืนนี้ที่โคราชครับ